เมื่อ AIS ส่งสองน้องเล็กมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ทั้ง 2 รุ่นที่ว่านี้ก็คือ AIS Lava Iris 750 และ AIS Lava Iris 550 ที่ราคาไม่ถึง 5,000 บาท แล้วยังได้รับโปรโมชั่นค่าโทรฟรี รวมถึงอินเทอร์เน็ตฟรีอีกด้วยนะคะ รวมมูลค่าแล้วเนี่ย มากกว่าตัวเครื่องอีกด้วย สำหรับดีไซน์ของตัวเครื่องนะคะ ทั้ง 2 รุ่นจะมาพร้อมกับบอดี้ที่เป็นพลาสติกค่ะ แต่มีการออกแบบให้คล้ายกับโลหะสำหรับในรุ่น Lava Iris 750 นะคะ เครื่องนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 4.5 นิ้ว หน้าจอเป็นแบบ IPS ค่ะ และในรุ่น Lava Iris 550 ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 4 นิ้วค่ะ หน้าจอเป็นแบบ TFT แถมอุปกรณ์ภายในนะคะ ก็ให้มาครบครันพร้อมการใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเคส ฟิล์ม หูฟัง สายชาร์จก็ให้มาครบถ้วนเลยค่ะ โดยสเปคของทั้ง 2 รุ่นนั้นก็จะคล้ายกันค่ะ CPU ภายในจะเป็น MediaTek Quad Core ความเร็ว 1.0 GHz และ RAM ภายในนั้นให้มา 1 GB ค่ะ สำหรับหน่วยความจำภายในจะอยู่ที่ 8 GB รองรับ micro SD card สูงสุดถึง 32 GB ค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 5.1 Lollipop สามารถเล่นเกมเบาๆได้ สลับแอปพลิเคชันได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังรองรับการเชื่อมต่อผ่านทาง 4G LTE อีกด้วย Lava Iris 750 นั้น กล้องจะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนกล้องหลังความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล และสำหรับในรุ่น Lava Iris 550 นั้น กล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลค่ะ และกล้องหลังจะมีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล และก็มีโหมด Beauty โหมด Night Pro และลูกเล่นต่างๆ มาให้เพื่อนๆใช้งานมากมาย และยังสามารถเอาภาพที่ถ่ายแล้ว มาปรับแต่งหรือว่าแต่งหน้าภายหลังได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ น้องเล็กทั้งสองรุ่นนั้นก็ยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจไม่แพ้กับรุ่นพี่ ไม่ว่าจะเป็นการวาดตัวอักษรเพื่อเข้าถึงแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าจะตั้งค่าเขย่าตัวเครื่องเพื่อรับสาย ซึ่งทำให้เพื่อนๆนั้น สะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจอยากลองเล่นหรือว่าเลือกซื้อก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้ค่ะ ที่ AIS Shop ทุกสาขา หรือว่าใครที่สั่งผ่านทาง online store ตอนนี้ก็ยังฟรีบริการค่าส่งอีกด้วยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆ คนไหนที่อยากสอบถามข้อมูลหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ที่ Facebook Fanpage /Lava Mobile Thailand